ค่ะ จะมาบันทึกรายการวันที่ 3 มกราคม 2558 นะคะ ขายชุดเดรสเป็นเงินสดตัวละ 690 บาท จำนวน 100 ตัว ให้กับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด สาขาหาดใหญ่นะคะ โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่อ้างอิง SR001/00001 เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ให้ไปที่ขายและรับจองสินค้านะคะ ไปที่ Workflow แล้วก็มาที่ Invoice สินค้านะคะ จะขึ้นมาเป็นขายสดกับขายเชื่อนะคะ อันนี้ให้เราเลือก 1.1 ขายสดนะคะ จะขึ้นสาขา 0000 สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ขายสินค้าเงินสดนะคะ กดโอเคค่ะ เข้ามาหน้าจอก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ให้เรากด F3 เพิ่มค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ระบบเป็นคนรันให้นะคะ เพื่อความถูกต้อง ให้เรามาเปลี่ยนที่วันที่เอกสารเป็น 03 0158 นะคะ แล้วเขาก็จะถามว่าเดือนทับปีที่ยื่นภาษีจะให้ระบุเป็นวันที่นี้ไหม เราก็กดโอเคค่ะรหัสลูกค้านะคะ เรากดจุดแล้วก็ enter นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะคะ อันนี้เราขายสดให้กับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะคะ สาขาหาดใหญ่ค่ะ คือรหัสลูกค้า 42 นะคะ กดเลือกนะคะ ยอดหนี้ขณะนี้ก็คือ 0 นะคะ 0 บาท กดโอเคค่ะ แล้วก็กดเย็นนะคะชนิดแบตก็ 1 เหมือนเดิมนะคะ อัตรา 7% หน่วยเงินเป็นบาทนะคะ แล้วก็ลงมาที่ช่อง P นะคะ แล้วลงมาที่ช่อง T ค่ะ ถ้าเราจำได้แล้วก็กด 1 นะคะ ชื่อสินค้าทับชุดสินค้านะคะ ให้เราใส่จุด แล้วก็กด enter นะคะ ตัวนี้เราขายเป็นชุดเดรสนะคะ ให้เราเลือกชุดเดรสแล้วก็กดเลือกค่ะ ของเราจำนวน 100 ตัวนะคะ แล้วก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็กดโอเคค่ะ ราคาทับหน่วยขายก็คือเราจะได้ 690 บาทนะคะ รวมมูลค่าก็เป็น 69,000 บาทนะคะ เมื่อเราเช็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กด F10 บันทึกค่ะ ก็จะขึ้นข้อมูลคือลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ รหัสบัญชี 101101 เงินสดจำนวนเงินเดบิต 73,830 41101 ขายสดจำนวนเงินเครดิต 69,000 บาท 201104 ภาษีขายจำนวนเงินเดบิต 4,830 บาทนะคะ ช่องเดบิตกับเครดิตก็ต้องให้ได้เท่ากันนะคะ เมื่อได้เท่ากันแล้วให้เรากด F10 บันทึกนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างถามมาว่าพิมพ์ไหมให้เรากด yes ค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ แล้วก็เลือกกดที่ปริ้นนะคะ ภาพก็จะปริ้นออกมาให้ทางหน้าจอค่ะ ก็จะขึ้นชื่อบริษัทนะคะ แล้วก็ใบส่งสินค้าทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินนะคะ ก็ขึ้นข้อมูลของบริษัท แล้วก็ยอดรวมที่เราได้บันทึกไว้นะคะ เมื่อเช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด Escape ออกค่ะ เมื่อกลับมาหน้านี้นะคะ เราไม่ต้องบันทึกรายการต่อไปก็ให้กดออกค่ะ กดยกเลิกข้อมูลกด Yes นะคะ พอมาถึงหน้านี้เราก็จะเห็นว่ามีรายการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรายการที่เราได้บันทึกไว้นะคะ เมื่อเราเช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรากดออกค่ะ แล้วก็กด cancel นะคะ รายการของวันที่ 3 มกราคม 2558 ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ